กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่ก็จะมาบอกว่า รับ skin Omen แบบถาวรแบบง่ายๆ มีเทคนิคด้วยครับ คือการเล่นโหมด Champion นะครับผมก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆเลย แล้วก็ skin ยมทูตด้วยเนาะวันนี้ก็สรุปเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามารับตรงนี้ครับ น้องๆได้ดอกไม้เซมบงซากุระยังครับ ก็คือรับไปเนาะมันไปใช้ทางด้านของกิจกรรมเบียคุยะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยตรงนี้นะครับ และตรงอื่นเบ็ดเตล็ดก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่ top up ก็คือการเติมคูปองก็ได้ดอกไม้ของเบคุยะด้วยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับพี่จะบอกเลยพี่ไปเล่นมานะครับ Champion นะครับตอน2 ทุ่มโคตรมันเลยนะครับผมก็คือตั้งใจเล่นมาก มีข้อเทคนิคนะครับคือห้ามกดโซโล่นะครับเพราะว่าโซโล่เราจะไปเจอพวกโซโล่นะให้เอาเพื่อนไปด้วยนะครับผมเข้าใจไหมครับให้เอาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งนะครับก็คือแข่งอีกทีก็วันที่15นะครับแล้วก็วันที่29นะครับ ประมาณนี้เลย3ตานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของถ้าเกิดแพ้ตาแรกก็จะอยู่ที่ no weight แล้วก็ template แล้วก็ เลนอามันไปแล้วนะไม่ทันนะ สิทธิประโยชน์ก็ประมาณนี้เลยนะแล้วพี่ก็จะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าแข่งทั้งหมด3ตานี่มันเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับตาแรกพี่ก็ชนะนะครับพี่ก็ไม่ได้อยู่โนเวทนะครับก็คืออันดับต่ำสุดนะครับผมก็ คือเราจะได้สิทธิประโยชน์มากมายทั้งทางด้านของกรอบรูปโปรไฟล์ด้วยนะก็คือแบบเวลากดนะ พอเราชนะด่านที่แรกด่าน1นะครับผมก็เกมที่1นะครับแล้วก็มาเกมที่2เลยมันจะเลื่อนมาอย่างนี้เลยนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็เรียบร้อยนะครับผมเกมที่1ก็ชนะไปเลยนะครับผมก็เลื่อนไป Victory ด้วย Legendary นะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกคือมันตื่นเต้นมากนะคือมันมันกว่า rank อีกนะตาที่2ครับเราก็เข้าไปเล่นอีกนะ
Opponent's turn to ban.
แบนทั้งหมด 8ตัวเลยนะครับผมแบบนี้เลยตาที่2ก็จบไปนะครับผมก็ชนะเหมือนเดิมครับผมก็คือเล่นกับเพื่อนดีกว่าอย่าไปกดโซโล่อย่าคิดว่าตัวเองเก่งครับเกมนี้คือเกมสามัคคี นี่ตาที่2เราชนะมันก็จะไปอย่างนี้เราอยู่ที่ Runner up แล้วนะครับผม คือเดือดมากเลยนะครับผมมันมากคือสนุกดี นี่เกมที่3นะครับสุดท้ายรอบสุดท้ายเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือจะถ้าเกิดแพ้อยู่ Runner up นะครับแต่เกิดชนะจะเป็น Champion นะครับผม Championship นะครับผมก็คือแบนทั้งหมด 8ตัวเหมือนกันเลยข้างละ4นะครับเหมือนระบบแข่งขันแล้วก็แม่เรียบร้อยครับผมก็คือ
It's your turn to ban.
ได้จังหวะก็ดันให้แตกเลยนะครับผมก็คือพี่จะอธิบายว่าทำไมเราต้องทำให้แตกให้หมดให้แบบให้เร็วที่สุดนะครับผมว่าเกมจะได้เปรียบถ้าเกิดชนะ3ตาเสร็จนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่แป๊บนึงครับปุ๊บ นี่ Champion นะครับผม นี่ Championship SS1 นะครับผมแล้วก็กดทำต่อแล้วก็จะได้กล่องของกล่องที่มีคุณค่ากับเรามากเลยนะครับผมก็คือสำหรับคนที่ติดเกมแบบเรานะครับผมแล้วก็ต้องเก็บ skin ระดับตำนานไว้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลย เปิดออกมาก็จะได้ทางด้านของชิ้นส่วนของ Omen นะครับ 40 เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกว่าได้กี่อันนะครับผมก็เอาตัวนี้ไปแลกทางด้านของ skin เลย และก็นี่อีโมจิ 60 วันนะครับผมโอ้โห ให้เขารู้ไปเลยว่าเราคือ Champion นะครับคือการแข่งขันนะครับผมเกมที่ 3 ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็คือรวดเดียวเลยใส่รวดเดียวคือเอาเพื่อนไปพี่เล่นกับเพื่อนของพี่นะครับ เอามาเป็นแท้งนะพี่ก็จะแบบว่า เล่นสายแท้งไม่เป็นโลมมิ่งไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็คือเล่นได้แหละ แต่คือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ พี่ก็จะเล่นพวก mage มั่งป่ามั่ง off มั่งคือได้ทุกเลนยกเว้น roam นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เกิดชนะทั้งหมดก็คือ No Word Third Place แล้วก็ Runner Up แล้วก็ Champion ทั้งหมด 3 อันนี้นะครับผม และเกิดพี่มีคนสงสัยว่าพี่ครับ แล้วเกิดผมแพ้ ก็แพ้เล่น 4 รอบนะครับ แพ้ตาแรก 4 รอบเราจะได้ skin Omen นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมต้อง 4 รอบนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีเมื่อกดเข้าเกมปุ๊บมันจะโชว์สัญลักษณ์ Champion นะครับ Single Crown นะครับแบบนี้เลยพี่เล่นไบค์กับ นี่เพื่อนพี่นะครับผมนี่แล้วก็จะโชว์ที่โปรไฟล์ของเราด้วยนะครับผมนี่ Single Crown ก็คือชนะ Champion หนึ่งครั้งนะครับผมโชว์หน้าสลอนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับผมว่า สำหรับคนที่แพ้ตาแรกไม่ต้องเสียใจไปครับ คือเราจะได้ชิ้นส่วนของ Omen 10 ใช่ไหม ก็คืออยู่ที่ No Word เนี่ยก็คือมันจะได้ 10 แล้ว 2 ก็คือแพ้ตาที่ 2 ก็ได้ประมาณ 20 นะครับ ตาที่ 3 Runner up ก็ได้ 30 ถ้าเกิด Champion ก็คือแบบนี้เลย ได้ 40 ก็คือแลกได้เลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาอีก 2 การแข่งขันนะครับผมยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมก็คือ skin นี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดเราชนะ Champion ครบ 3 ครั้งมันจะขึ้นว่า Triple นะครับ Double แล้วก็ Triple Crown นะครับก็คือมันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับผมก็แบบเวลากดเข้าเกมปุ๊บมันจะโชว์เป็นโลโก้นะครับ ว่าแบบเท่ๆเลยนะครับผมแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นี่เลย no word นี่ 10 นะครับ แล้วก็ไปต่อก็ <coughs> เท่าไหร่ นี่ 20 นะครับผม อยู่ที่ template แล้วก็ runner up 30 นะครับ แล้วก็ Champion นี่ประมาณ 40 นะ ถ้าพี่เดาไม่ผิดนะ ประมาณนี้ก็คือแลกได้เลยชิ้นส่วนต้องใช้ทั้งหมด 40 นะครับ แต่บางคนบอกพี่ผมแพ้ตาแรกอะครับ จะแพ้ตาแรกตลอดเลยก็คือต้องเล่นทั้งหมด 4 รอบนะครับ เฉพาะวันที่กำหนด 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็เข้ามาเล่นแพ้ก็ไม่ว่ากันครับผม ยังไงก็ได้ชัวร์นะครับ นี่ก็คือสิทธิพิเศษนะครับผม โอ้โห อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการแลกทางด้านของ skin Omen กันดีกว่านะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเข้ามาปุ๊บนี่ครับผมก็มีกล่องมากมายนะกดอันบนเลยเพราะว่าชิ้นส่วนเรามีประมาณ40นะครับผมเอ้ย60/40นะครับกดแลกไปเลยนะครับผมนี่เลย โอ้โหงานนี้ โคตรเท่เลยนะครับผมโอ้โหดูนี่ปาดด้วยยินดีด้วยคุณได้รับสกินใหม่ Omen นะครับผมโอ้โห ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับผม เราไปต่อครับผม นี่แล้วก็แลกชิ้นส่วนเบ็ดเตล็ดก็คือตัวนี้คือเป็นตัวเกินนะครับผมก็คือว่าเราสามารถแลกได้นะถ้าเกิดส่งได้นี่พี่ส่งให้เลยนะใครอยากได้นะครับผมหรือยังไงก็ add ทิ้ง ID ไว้หรือชื่อไว้ก็ได้ครับเดี๋ยววันที่15เดี๋ยวพี่เล่นด้วยก็ได้ครับช่วยกันช่วยกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสกินง่ายๆแล้วก็โลโก้รูปโปรไฟล์อะไรเท่ๆนี้ก็คือแบบเราต้องรักษาไว้คือเราต้องเป็นระดับ Legend เนาะอยู่ใน gen ที่อยู่ระดับตำนานนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสกินนี้ก็ง่ายๆนะครับผมลองเล่นดู ก็อีกทีหนึ่งก็วันที่15แล้วก็วันที่29นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้นี่พี่ก็ได้สกินนี้มาแล้วนะโอ้โหโคตรเท่นะครับให้เขารู้ไปเลยว่าเรา คือ Champion นะครับผมโหมันมากต้องตั้งใจเล่นนะครับอย่าไปโยนนะครับอย่ากดโซโล่นะครับผมถ้าโซโล่นี่จบเลยนะครับเพราะว่าเราจะไปเจอพวกโซโล่ก็คืออาจจะมีเด็กน้อยมาเล่นหรือคนที่เล่นไม่เก่งนะครับผมแนะนำให้เอาเพื่อนคู่ใจเราไปดีกว่านะครับแบบรับเท้ารับมือรับ skill นะครับผมแล้วเราก็เล่นป่าเล่นอะไรก็ไปก็ได้นะค่อยไปเติมอะไรประมาณนี้นะก็จะได้ Champion มานะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลย นี่แล้วเข้ามามันก็จะโชว์อย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โหโชว์ทั้ง rank ทั้ง Champion ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม สุดๆไปเลยนะครับผมพี่ก็เล่นไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอได้นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของสกินยมทูตกันสักนิดหนึ่งตอนนี้คือกิจกรรมนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับคือเข้าไปอัพทุกวันนะครับให้ค่าเงินทางด้านของเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะนะครับผมสกินใหม่นะครับผมเรนดิตนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ login 1ครั้งเล่น 5v5 1 ครั้งแล้วก็นี่เลยใช้ item เพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนก็คือกดรูปดอกไม้1อันส่งให้เพื่อนนะครับหรือ จะเอารูปเป็ดก็ได้มันมีให้แลกเหมือนกันนะครับผมก็แลกไปเลย ง่ายๆครับผมนี่ประมาณนี้นะกด แลกส่งให้ใครความสัมพันธ์เต็มด้วยนะมีความสัมพันธ์เต็มด้วยนะประมาณนี้นะครับผม โอเคเราก็มากดอัพครับผมกดรับเลยกดรับ1รับ2มี3อันนะครับนี่ประมาณ140แล้วนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็รับอีกอันนึงนะเป็น 150% กับ1วินะครับก็คือเงินขึ้นทีละ150นะครับตอน1วินาทีนะครับผม ก็ปล่อยไว้ยาวๆเลยแล้วค่อยมากดอัพแล้วเล่นก็ได้ตอนนี้พี่อยู่ด่าน3นะครับผมง่ายๆเลยนี่กดอัพอัพอัพ2 3 3รอบนะครับตอนนี้ พลังต่อสู้550นะครับ คือเยอะนะครับผมก็กดต่อสู้ไปเลย นี่กดต่อสู้มันก็จะฟันก็ง่ายไบมันก็จะฟันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แต่พี่ฝากไว้นึงสำหรับคนที่ดูมาถึงนี้ครับ ให้เราสังเกตดอกไม้สีชมพูนั่นคือเซมบงซากุระเป็น skin ของเป็นชิ้นส่วน skin ก็คือเหมือนว่าเอาไปเล่นในกิจกรรมของมูราดนะครับผมก็คือเบียคุยะนั่นเอง ต่อสู้ถึงด่านที่ 5 แล้วนะครับผมก็แป๊บเดียวเอง มี 16 ด่านเหลืออีก11ด่านนะครับผมก็จบแล้วนะครับ แล้วนี่ดอกไม้สีม่วงนะครับ จงสถิตเหนือฟากฟ้าเหมันเคียวรินมารุนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ของไบรท์นั่นเองก็คือโทจิโร่นะครับหัวหน้าหน่วยนะครับผมโอ้มีรูปโปรไฟล์บีสด้วยนะครับผมตัวแทนยมทูตด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะก็คือเบ็ดเตล็ดอะไรเล็กๆน้อยๆก็ รับ ไปเถอะนะครับ มันเป็นของ rare ระดับ legend เลยนะครับผม โอเค อีก400,000โห4 ล้านเลย <laughs> โคตรเยอะเลย4 ล้านไอ้400,000กว่านะ พี่เห็นนะเมื่อกี้นี้แวบๆก็คืออัพไปนะครับ ฝากไว้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมเล่นกัน แล้วก็ มูราดนี่คือก็คือเป็น skin ของเบียคุยะนะครับ ผมก็ต้องรอนะครับ วันนี้มาแน่นอน เดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูนะครับ ขั้นตอนการรับยังไงกิจกรรมเป็นยังไงนะครับ ก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็คือ เล่นไปเถอะครับของฟรีครับ มันเป็นระดับ legend หมดแหละพี่บอกเลยนะ ID เราก็จะมีของ rare ๆนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วย Omen Championship นี่นะครับ ก็คือไปเล่นนะครับวันที่ 15 นี่เอง 15 กับ 29 นะ2รอบนะ ถ้าชนะ 3 ตาก็คือได้ไปเลย ชนะตาเดียวถ้าเกิดดวงซวยจริงๆ แบบทีมโยนจริงๆ ชนะ แพ้ตาแรก 3 ตา 4 ตาก็ไม่เป็นไรครับผมก็คือยังไงก็ได้เพราะมันครบ 4 ครั้งก็ได้ 40 พอดีเนาะโอเค ก็ใครอยากได้มีรูปโปรไฟล์เท่ๆหรือสิทธิพิเศษอะไรมากมายก็เล่นเถอะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะแบบนี้เนาะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค ตอนนี้ทิ้งท้ายหน่อยนะครับผมว่า skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ legend คือไม่ได้ขายนะครับ คือแจกฟรีด้วยต้องแลกมาด้วยความสามารถของเราเลยนะครับ แต่ มันยังดีที่แพ้4ครั้งเราก็ได้นะครับผมเพราะชิ้นส่วนมันทีละ10ถูกไหมนี่ โคตรเท่เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดการใช้ฝีมือนิดนึงเล่นกับเพื่อนดีกว่าอย่ากดโซโล่นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม